สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ใหญ่ทุกค่ายทุกชมรมสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของช่องกำขา Channel สวัสดีสายเมือง สวัสดีสายป่าทุกท่านนะครับ สวัสดีอาจารย์ที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับเนาะ มาเล่นค้อนบายล่องเมืองครับผม มากับอาจารย์หนึ่งครับผม สวัสดีครับอาจารย์หนึ่งครับสวัสดีครับ นี่ครับมาแล้ว ไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องเดี๋ยวรุ่นจะเพชรสามโคกนะครับเนาะส่วนอาจารย์หนึ่งคนเอาจากกาแฟมา เป็นยังไงครับมือนี้สิมานบอเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผม เพชรสามโคกเลย อายุนกก็ดินแท้ นก ตื่นเต้นครับพี่น้องตื่นเต้นเสร็จแล้วครับพี่น้องเจ้าเพชรสามโคกจัดให้แล้ว นี่นะครับนี่ เอาตำๆเลยครับนี่ครับคุกยุกคุกยุกเลยครับนี่ มาแล้วครับพี่น้องเอ้ยหนึ่งแต้มยังไม่แรงครับผมช่วงบ่ายสามเจ้าเพชรสามโคกจัดให้แล้วครับนี่ครับผมบ่ได้ใส่สูงนะครับพี่น้องใส่ตำๆเลยครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งตนๆครับ เป็นแนวใด อู้ตื่นเต้นครับ เสียงบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยโอ้โหโอ้โหเลยเอ้ยมาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตัวตนน้ำกันครับบ้านนี้ ครับพี่น้อง มาแล้วหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม เสียงยังมาสูฮะ เสียงยังมา เรียบร้อยครับพี่น้อง เพชรสามโคกจัดให้ครับพี่น้องเอ้ย เสร็จครับเสร็จ มาแล้วครับพี่น้องเอ้ย บินเข้ามาจังได้แนวนี้ โอ้ยเพิ่นเล่นน้ำมันมาพี่น้องนกเมือง ดำปีปีเอ้ย จังไดอย่าเก่งบาน ยิน กูไปกันกากกาก อย่าเก่งบาน เดี๋ยวปลดกันเลยพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่ง ขาอยู่เอ้ย สุดยอดครับพี่น้องตัวนี้ ผมนำมาสองมือแล้วเอาเจ้าริ้วมาบ่เขาครับ เพชรสามโคกมาจัดเลย เอ้ย มากับอาจารย์หนึ่งหมานแท้มือนี้หมานใส่อาจารย์หนึ่งอีกแล้วนะเพชรเนาะ ปลดบ่ได้ครับพี่น้อง เอาลงมาข้างหลังเลยดีกว่า คอนบายหมานคือเราครับพี่น้องหมานแล้วหมานแล้ว คอนบายว่าจะเพชรว่า นี่นะครับ เสร็จครับ ได้แล้ว เออ เพชรสามโคกจัดให้แล้ว เด็ดเลยครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงคือเป็นเสียงอะไรผมก็อยู่ไกลนกเหลือเกิน มันจะคู่กันกากกาก
เรียกตอนไหน
เมื่อกี้นี่
ที่เนี่ย
เออ
ลูกหน้าดำอีกแล้วตัวเมีย
บ่เป็นหยังถึงน้ำข้าวเดียวก็หาย
ผมก็ได้
จานนึงก็ปลดซอยเนี่ย
ฮะ
เอาพิงกระแพงมาของเจ้า ปลดบ่ได้ปะ ปลดให้แหน่จานนึง ปลดให้แหน่ เกี่ยวแห้งวะ ยังมาอีกประมาณสองตัว ว่าหอยวางผมว่าเห็นบ่
ถ่ายคลิปทันป่ะ
ถ่ายท่าน มาปลดให้แน่นี่ มาปลดให้แน่ ปลดบ่ได้ เอาพิงไปผมเลยนกเจ้า เอาไปพิงไปกุ้งใหม่ เกี่ยวแห้งวะ เพียงดินแป๊บเดียว เกี่ยวแห้ง ระวังปีกมันหักเลยสงสัยจะเป็นคู่อ่างเนี่ยอาจารย์ นะ นี่เราเป็นคู่อ่างแล้วเขาบอกว่านกเจ้าของอ่างนกผมมันติดอ่างเลยของผม พี่น้องเอ้ย เสียงยังไงเลยโอ้ ก็บอกแล้วว่าให้แค่นี้ว่ะ อันนึงยกนกคุมนะยกนกคุมขึ้น ยกนกคุมขึ้นนะอันนึง ปากขอเปล่าเนี่ย
ไปไหน
นั่นแหละเดี๋ยวยกขึ้นสูงๆคนจะหมุน
ผมจะรอเป็น
เห็นว่ามันว่าเขา เอาลูก เสร็จแล้วครับพี่น้องหมานแล้วครับอาจารย์หนึ่งมาโพสซอย ที่เด็ดครับพี่น้องเอ้ย ใส่อาจารย์หนึ่งจะใส่นี่ ใส่มังเก้าคมเลยบ่
เราใส่ไหน
ที่เด็ดครับเห็ดแล้วเห็ดแล้วเห็ดแล้ว เอาลูก เอามัน หนึ่งแต้มครับผมยามบายครับผมลำหนาอาจารย์หนึ่งไปแล้วครับ <laughs> แซงอาจารย์หนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ เอาครับพี่น้องไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง มีนกมาอีกตัวหนึ่งครับ อาจารย์หนึ่งกำลังลุ้นครับผมนี่ ลุ้นให้ครู
สวยงาม รอแพ็คคู่หรือเปล่าวันนี้
ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะครับเนาะอาจารย์หนึ่งเนาะเนี่ยบ่เห็นเนาะนี่ผมใส่ตำๆนี่จะเพชรสามโคกคุณเพิ่นเจ้ากาแฟเพิ่นอยู่พุ่นหัวมุมถือว่าผมใส่เป็นคำริว
ไม่แน่ไม่นอนครับแพ็คคู่ ใส่
ปานายย่องไปเบิ่งนะอาจารย์หนึ่ง
ตั้มอาจารย์ไก่ครับผม
ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะนะ กล้องบ่ได้ตั้งอีก แบดเบิร์ด
<laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยตอนนี้ โอ้ตายตาย
เขาว่าติดแล้วอาจารย์หนึ่งอันบินไปแล้วสุดหนึ่ง อ้าวติดมันคือไปย่องง่อยอยู่น้ำกันเนาะอาจารย์หนึ่งเนาะ เดี๋ยวมันมาไหมอาจารย์หนึ่ง
ผมใส่ต้นผมจะย้ายใส่ต้น
นกกระปูติล่ะ บินเวิร์นเวิร์นอยู่ พี่ตัวหนึ่งบินไปละ ติดบ่ โอ้ติดละอาจารย์หนึ่งติดละติดละติดละ
ใช่หรือเปล่าอาจารย์
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว ชัวร์ พอเนี่ยมันเห็นอันเดียวเห็นบ่นั่น พอเนี่ยมันลั่นลงไปอันหนึ่งเห็นบ่
เอาอาจารย์ไก่ไม่ใช่
ใช่ นั่นไง
จับเล็กครับผม
ฟ้อนบานนี่เอ้ยพี่น้องจัด บ่ยอมให้ห่างเลยอ่ะ โอ้ตีเสมอติดๆเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวกาแฟเราตีเสมอแล้วอาจารย์ดึง ก็บอกแล้วผมว่าผมได้ยินเสียง
ตามตีเสมอครับผม
ผมได้ยินเสียงพเนียดอยู่
โอ้มาอาจารย์ไก่มาเหยียบเดียว
ของแท้
โอ้ย สวยงามเด่นกว่าอาจารย์ไก่อีกแต่ไม่รู้ตัวเมีย
แต้มสองครับผมแต้มแรกผมใส่หนีด้วยครับพี่น้องนี่อาจารย์หนึ่งง่ายกลับมาใส่หนีติดอีกโอ้โหแน่นอน ตัวใหญ่ซ้ำอุ้ย
ตัวเมียครับ
บ่แม่นตัวผู้แหละ
แข่งแตกดีกว่าอาจารย์
อุ้ยตัวนกเหลืองๆดีว่ะพวกนั้นเห็นบ่ตัวผู้เห็นบ่
เพราะว่ามันติดแต่นานทุกคนตีอยู่เลย
เรียบร้อยครับอาจารย์หนึ่งน้ำตีเสมอจะเป็นสามโคครับผมเอ้ยเจ็บปวดแห้งวะ บอกให้มาใส่น้ำกันแต่ที่แรกคนบ่มาครับ <laughs> เพิ่นจะออกมาเบิ่งครับผม นกหากินปากม่อมเบิด
จอดอยู่นกหา เสียเวลาชั่วโมงนึง
มานแล้วครับเพิ่นกำลังทาย เจ้ากาแฟน้ำตีเสมอครับ ตัวอย่างใหญ่
เข้าไว้
อ้าวพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งอาจารย์หนึ่งปลดนำกัน ตัวผู้แล้วอุกๆอยู่ แบตกับโทรศัพท์กับ
โอ้ยไปเป๊บเลยอาจารย์ไก่
แบตกล้องกับเบิด
โอ้ย
ระวังหางมันหักเลยอาจารย์ เรียบร้อยเจ้ากาแฟงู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 เลย อย่าเก่ง โอ้ยังใหญ่เลยตัวนี้ คือตัวใหญ่ครับเดี๋ยวว่า
โอ้ย
ปีจักเสียหางจักเสียอาจารย์หนึ่งนะมึงดูหางคือหลาย
กำแคบเลย กำมือเลยครับ
จดให้เบิ่งดูหน่อยจดกาแฟดู
ไม่รู้ จะไม่เอาไปลูก กาแฟ
เอ้ยหัว
พอ
เช้านี้เราจัด2แต้มนะครับเจ้ากาแฟ
วาย ปิด ตูด
ซิดบ่
ชิดติด
มันตัวผู้เบิ่งนิ้วมันหน่อยเห็นบ่ นิ้วมันโคตรใหญ่เลยเห็นบ่อ๋อนกอายุหลายตัวนี้อาจารย์นึงนกอายุหลายเลยนี่ขาเบิ่งเนี่ย
วายขึ้นเลยแล้ว
ว้าขาจนแตก
ใส่ปอกขาขึ้นเลยแล้วตรงนี้
โอ้ยขา
ไม่เกินนกค้างปี
ตัวผู้ เสร็จครับ1แต้มครับผมอาจารย์หนึ่งนำมาตีเสมอ
ไล่เลี่ยกันนะครับ
โอเคครับรุ่นต่อไปครับผม
ไปไหนครับมัน
บ่มีติดกล้องหรอกครับเพราะว่าแบตกล้องเบิดทั้ง 2เครื่อง
ลอง ดูหมายนี้ก่อนนะครับดูของอาจารย์ไก่ตับใส่ตับอาจารย์ไก่
เหลือแต่กล้องโกโปรนะครับเอ้ยมันจะไปซ้ำไม้เก่าระวังนกกระปูเด้ออาจารย์หนึ่งเด้อบินขามไปขามมาได้
คนละแต้ม
ก็เดินทางมาถึงส่วนท้ายของคลิปเนาะอาจารย์หนึ่งเนาะ จัดไปคนละแต้ม
ได้
อาจารย์หนึ่งเพิ่นได้นกมีอายุ น่าสิเอาไปเก็บช้ำได้เนาะอาจารย์หนึ่งเนาะ
ของดีอีกแล้ว
ของดีเต็มบ้าน <laughs> โอเคครับก็สิประมาณนี้เนาะอาจารย์หนึ่งเนาะ
ครับผม
ค่ำแล้วประมาณ6 โมงแล้วครับ ลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับเอาไว้คลิปหน้าโอกาสหน้าพอกันหนึ่งไม่ เจ้าเพชรสามโคกจัด1แต้มก่อนอาจารย์หนึ่งอาจารย์หนึ่งมานำมาตีเสมอต้นใกล้กันเลย เป็นการเสมอเขาละแต้มอาจารย์หนึ่งเนาะ สำหรับผู้ที่เขามารับชมแล้วก็อย่าลืม
เราได้คนละแต้ม
กดไลค์กดติดตามกดแชร์นำด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้ช่องกำขา Channel สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เอาไว้คลิปหน้าโอกาสหน้าพอกันในผมก็อาจารย์หนึ่งสลาพี่น้องซ้ำนี้เนาะอาจารย์หนึ่งเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับเจอน้องใหม่สวัสดีครับ บาย